สวัสดีค่ะ หมอแพทย์นะคะ แพทย์หญิงปณิตาเกตุลาศรีโรจน์ค่ะ จาก Anjali Clinic ค่ะ วันนี้นะคะหมอก็ได้มาทำเวิร์กช็อปนะคะ เทคนิคการร้อยไหมโครงตะข่ายจากเกาหลีเลยค่ะ วันนี้พิเศษตรงที่ว่ามีดรคิมนะคะ ผู้ที่คิดค้นไหมตัวนี้เนี่ยมาสอนถึงที่ประเทศไทยเลยค่ะ ก็ได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆนะคะ ในการร้อยไหมที่ไม่เจ็บไม่บวม แล้วก็เห็นผลชัดเจนหลังทำเลย ซึ่งไหมโครงตะข่ายตัวนี้เนี่ยหมอชอบมากเลย เพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยเห็นผลได้ทันทีเลย ว้าวมาก ก็วันนี้นะคะก็จะมีทั้งร้อยเก็บกรอบหน้าเนาะยกกระชับหน้า ร้อยเติมจมูก แล้วก็ร้อยไหม Foxy Eye นะคะ ยกเปลือกตาดวงตาให้ดูกลมโตมากขึ้นค่ะ แบบเทคนิคเกาหลีเลยนะคะ คนไข้ส่วนใหญ่ที่ทำการรักษาด้วยไหมโครงตะข่ายไปแล้วเนี่ยพึงพอใจทุกรายเลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะปรึกษาว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยเหมาะสมกับการร้อยไหมโครงตะข่ายหรือเปล่าจะทำ Foxy Eye จะเสริมจมูก หรือว่าจะยกกระชับใบหน้าให้มันดูตึงขึ้นกระชับขึ้นดูเด็กลงนะคะ มาปรึกษาหมอได้เลยค่ะที่ Anjali Clinic ค่ะ